พรีเซนเตอร์เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวทสจจะเป็นพรีเซนเตอร์ให้อีก
พี่นี่ไปหาซื้อได้ที่ไหน
หน่อยได้ไหม
หน้าขาวทุกคนเลยนะแดดส่อง ข้าวโพด นี่ข้าวโพด อันนี้อันนี้ประเทศ มะละกอ อันนี้บานาน่า อันนี้
เพราะว่าคนทำเขายังไม่มา
เดี๋ยว
รอแป๊บ จังหวัดมาด้วย อันเท่าไรไม่นี่ขาย
เนี่ยเนี่ยถ้าใครจะสั่งทำอันนี้อันนี้อะไรเราเลย ใครจะสั่งทำกระทงก็ติดต่อได้นะ
โอ้
แต่เอาที่น้อยลงมาสวยอ่ะ
ไม่ต้องเอาใครก็ได้
ครับใครตากแดดเด้อ
เป็นขนมค่ะ
นะกำนัน อันนี้มันเป็นขนมหรือเป็นอะไรตัวมัน
เป็นข้าวโพดครับเป็นทำจากข้าวโพดเนี่ย
เนี่ยนะครับผม
ดิกดุกดิกหน่อยไหม
ใจหนูไปไหน อย่าเอานิ้วเข้าไปหนูบอกว่าให้
สองค่ะเอ้ยหนึ่งห้าหนึ่งห้า
หนึ่งห้า ไม่ไม่รู้จะออกอะไรเนี่ย
แต่ละมันที่หนูเนี่ยหลงนะ
วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำจะนองเต็มตลิ่ง เชิญชวนพี่น้องชาวไทย
มาเที่ยว Watkungtaphao จังหวัด
Watkungtaphao จังหวัดอุตรดิตถ์